ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับผมก็ขอฝากแฟนเพจของผมไว้ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่อย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับผมพิมพ์ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ กดถูกใจกันได้ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม
Soft skin turns into leather. Don't be dramatic, it's only some plastic. No one will love you if you're unattractive.
สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับผม อันนี้ผมพูดเสียงอีกทีนะนะ คือ ยังไงดีอะ พากเสียงอีกทีหนึ่งนะครับผม เพราะว่าคลิปนี้ผมอัดไว้แล้วเสียงผมเบามาก เบา เบาสุดๆอะ เบาจนแบบไม่ค่อยได้ยินเลยทีเดียว แล้วด้วยความที่แบบ คลิปนี้นะผม ผมก็จะจริงๆเนี่ยคลิปนี้ผมจะมาเกรียนนะครับผมไม่ได้ จะแบบเอาบาเลตมายิงนะผม แล้วด้วยความที่แบบฝั่งนู้นมันด่าบาเลตกากอะ คือที่หนึ่งฝั่งผมเนี่ยเขาเล่นบาเลตไง เออ แล้วแบบโอ้ด่าบาเลตกาก แบบด่าแบบเกรียนๆ โอ้โหด่าจนแบบสงสารที่หนึ่งครับ แบบที่หนึ่งผมก็แบกทีมอะ แล้วเป็นผมผมจะอยู่เฉยได้ยังไงล่ะ ก็เลยแบบ เอาบาเลตมาช่วยยิงบ้างอะไรบ้างนะฮะ นะ ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ ผมเล่นสไนไม่โหด ไม่โหดเท่าไหร่ เพราะว่ายังแบบยังไม่ค่อยคล่องมือมากนะ ก็เอาเป็นว่าดูอย่างในคลิปเลยนะครับ เพราะว่า ผมก็ยิงยิงไปนะผม แต่คลิปนี้ไม่ได้ชนะนะ คือฝั่งนู้นเขาโหดกว่านี่ฝั่งผมนี่ แม่งมีไก่เนี่ยอยู่กันเป็นล้าวเลยทีเดียว แบบโหเดินช้อปปิ้งปืนอ่ะ สุดยอด มาในช็อตนี้กันบ้างนะครับผมว่าช็อตนี้เป็นยังไงครับ มาดูกันครับท่านผู้ชม โอ้โห จัดไปแล้วครับหนึ่งดอก sniper ส่องจากห้องอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าห้องกระจกไหมส่องจากห้องกระจก อืมอะไรอะไร อุ้ยจังหวะนี้ครับ ยังไงยกซ้ายยกขวา โดนหรือไม่โดนยังไงก็โดนนะครับ จังหวะนี้ อ่า ขอดูต้นทางก่อนแล้วค่อยกู้ โอเคครับ กู้ระเบิด จังหวะนี้ เอ้ย ระเบิดใครเอ่ย มาเป็นแก๊ส กู้ไม่ได้นะครับผม แก๊สนี่กู้ไม่ได้นะครับ ถ้ากู้มัน เนี่ยมันกู้ไม่ได้เดี๋ยวดูนะครับ กู้ไม่ได้นะครับ ก็เลยส่องไปก่อนอ่านะครับ มีตัวเบเล่ เบเล่แดง โดนไหม โดนจังหวะนี้แต่กู้ไม่ทันนะครับผม หน้าดำไปเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนด่านดีกว่า เอาละครับมาก็เปลี่ยนเป็นด่าน Burning Hall บ้างนะครับจริงๆเนี่ยผมถนัดเอ่อ เดธแมทมากกว่านะครับไม่ได้ถนัดวางระเบิดจัดไปแล้วครับสามตัวสี่ตัวนะครับโอ้โหมาถึงนี่จัดก่อนสี่ตัวนะครับผมยิงขึ้นที่สองกันเลยทีเดียวเอาละครับเอาจังหวะนี้ไอ้เฮียนึกว่าเพื่อนตัวเองโอ้โหโดนไปเลย เต็มเต็ม ล่วงจังหวะนี้ผมก็ล่วงไปตามระบบนะครับ ยืนได้ไม่นานครับผมยืนไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยด้วยซ้ำ โอเคมาใหม่นะครับ ยังไงขอเล็งจัดไปหนึ่งที โอเคครับมาจังหวะนี้ครับช็อตนี้ยังไง ยิงได้หรือไม่ครับสเต็ปดีมากโดนครับผมช็อตนี้ยังไงก็โดน และไอ้นี่ครับยังไง โดนหรือไม่ ยังไงครับผมจัดกำแพงไปก่อนขู่ไปก่อนเออโดนจังหวะนี้ครับขู่ไปก่อนหนึ่งทีเรียบร้อย โดนไหมครับสองตัว จังหวะนี้ครับมาอีกตัวหนึ่งยังไงอันนี้ช็อตนี้ผมกะเอาเน้นๆเลยนะค่อยๆเดินเลยดูดิ ก็ยิงไม่โดนครับผมยิงกำแพงมาตามระบบ สุดยอดโอ้โหโดนเต็มๆกลาง กลางอกกันเลยทีเดียวนะครับแหมกระโดดมาอย่างนี้นะครับผมนี่ยอมเลย โอเค มาดูกันว่า ผมจะ สู้เขาได้หรือไม่แต่ยังไงก็ ไม่ทันนะครับผมสู้ไม่ไหวนะครับฝั่งโน้นเนี่ยแม่งหลังๆเข้ามาแต่ตัวหนักๆนะครับ จังหวะนี้ครับวิ่งขึ้นฐานนะครับโอ้โหตามมาสองตัวยังไงจัดกำแพงกำแพงอีกแล้วโอ้โหเรียบร้อยโดนแล้วหนึ่งตัว ยังไงครับผมโอ้โหยิงไม่ได้นะครับผมจังหวะนี้ยังไงก็ยิงไม่ได้นะครับ จังหวะนี้นะครับผมผมก็ขอหยิบ เอ็ม สองร้อย มาแจมสักหน่อยนะครับผมนี่นะครับ เอ็ม สองร้อย ก็ยิงครับผม แต่ก็ไม่รู้ เอ็ม สองร้อย ของผมนั้นผมจะถือได้สักกี่นาทีกันเชียว จังหวะนี้ครับยิงกำแพงไหมครับผมขู่อันนี้คือคือขู่ไงมันคือการขู่นะครับ โอเคนี่โดนยังไงก็โดนจังหวะนี้ ยังไงอืมได้เวลาลอยหลังโอ้โหไม่โดนอุ้ยไม่ตายโอ้โหตัวนี้ก็ยิงไม่โดน มีดแม่งเลยนะครับจังหวะนี้ครับโอ้โหสารเลวจริงๆกู โดนตบไปตามระบบนะครับ ก็มาทนไม่ไหวแล้วนะครับผมหยิบ Barrett มาสู้เหมือนเดิม เอ็ม สองร้อย คงไม่ไหวนะครับมาครับจัดหนึ่งตัวสองตัวนะครับผมโอ้โหยังไงตัวนี้ด้วยไหมสามครับผม ยังไงครับผมเลือกยิงไม่ถูกกันเลยเดียวสี่อืมนี่ห้าแป๊บเดียวนะครับผมเรียบร้อยครับล่วงอีกแล้วนะครับโอ้โหโดนหลอยตามระบบนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่าฝั่งนู้นนี่แม่งตึงกว่านะครับ ดูนะครับ โอ้โหสุดยอด ยังไง อืม ตบนะครับผมจังหวะนี้ยังไงก็ต้องไล่ตบกันเลยทีเดียว อย่างที่เห็นนะแม่งแม่งเถื่อนนะผมไม่แน่จริงนี่อยู่ไม่ได้อีกสองตัวเองนะครับ แพ้หรือไม่นะครับ โอ้โห มีตัวค้าง เซิร์ฟ lag หรือไง เซิร์ฟยัง lag ก็แตกหรือเปล่า ยังไงครับ จังหวะนี้ โอ้โห เกมจบไปแล้วนะครับผม โอ้โห ดูแต่ละ ดูฝั่งเขากับฝั่งเรานะผม เทียบกันไม่ติดกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปกันมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม